โอ๊ย
อะไรของเธอเนี่ย
เบื่ออยู่บ้านเฉยๆเนี่ยมันเบื่อ
เธอจะเบื่ออะไรผัวเธอดีให้เธออยู่บ้านนะมันก็ดีแล้วไงเธอ
มันก็ดีแต่ว่ามันเบื่อ
ไปงั้นไปทำงานไป
อุ้ยตายแล้วไม่ได้เด็ดขาดเลยนะผัวฉันไม่ให้ทำงานนอกบ้านหรอกมันหึงอุ้ยผัวเนี่ย
อุ้ยตายแล้ว
อืม
อ้ายมาอยู่นี่กันเอ
อ้าว
เอา
ง
พร
พร
ไปไหนมาล่ะแกเนี่ย
ฉันเนี่ยมีงานอดิเรกให้พวกแกทำไง สนใจไหม
อ่ะแล้วมางานอะไรล่ะ
ก็แค่งานแพ็คสีหนังยาง ง่ายๆ ใส่ถุงแค่นี้เอง
อุ้ยแล้วเขาให้ค่าแรงยังไงอะเธอ
เออ ก็ต้องมีค่าของ ห้า ชุด สี่ร้อยแปดสิบ เท่ากับถ้าเราทำเนี่ยนะ เราก็ได้ค่าแรง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท
เราลงทุน สี่ร้อยแปดสิบ บาท
ใช่
เราจะได้เงิน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทถ้าเราทำห้าชุดเนี่ย
ถูก
เราก็จะได้กำไร สองร้อยเจ็ดสิบ บาท
ถูก แล้วเขาบอกด้วยนะว่าถ้าเราซื้อ
แก
ห้า ชุดเนี่ยเขาจะแถมให้เราอีกหนึ่งชุด
เออ แถมด้วย
เท่ากับถ้าเราซื้อเยอะๆ เราก็จะได้กำไรเยอะๆ
อุ้ยดีแกทำด้วยนะขอทำด้วยนะฉันทำด้วย
เออเออทำด้วยทำด้วย
แค่แค่แยกสีหนังยาง
ฉันทำฉันทำ
เออเออแกสั่งเลยสิสั่งเลย
ได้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 
เออแต่ว่าแกลองสั่งมาน้อยๆก่อนนะ
เออดี
เออแล้วถ้ามันได้เงินจริงอ่ะเดี๋ยวค่อยสั่งเงินเพิ่ม
ได้ได้ได้
เออดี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 ความคิดดีแก
สั่งเงิน
พร้อมโอน
พิมพ์ช้าจังวะเร็วๆสิ้
เอ ยสะกดไม่ค่อยเป็นเว้ย
จ่ายเงินไปก่อนด้วยนะ
พร้อมโอนนะพร้อมโอนนะพร้อมโอน
เธอได้ทำงานแล้วนะ
นี่นี่เสร็จแล้ว
ไงไง
งานง่ายดีนะแกเนาะ
อุ้ย โอ้แถมรายได้ดีด้วยนะเธอ
ใช่
อ่ะเสร็จและสามสิบชุด
อ่ะ เฮ้ย
ความเรียบร้อยก่อน
แค่แป๊บเดียวเอง
สามสิบชุด สองพันแปดร้อยแปดสิบ ค่าแรง สองพันห้าร้อย นี่เราทำแป๊บเดียวนะเราได้ตกคนละห้าร้อยสี่สิบบาท
เลิศถึงรายได้
นั่นน่ะสิ
ไงได้เยอะไหมได้เยอะไหม
อุ้ยเธอ ครั้งหน้าสั่งเยอะๆแบบเอาเพิ่มมาอีกนะเธอ
ถูกต้องสั่งมาเยอะๆแพ็คเยอะๆเราก็จะได้กำไรกันเยอะๆ
อ่ะแต่ว่าตอนนี้แกยกมาให้ฉันก่อนเร็วเดี๋ยวฉันจะเอาไปส่งให้เขาจะได้ได้เงิน
ไปเลยแกะ แกะแกะแกส่งแกส่ง
หนังยางหรือว่าหินเนี่ยฮะ
เร็วๆสิลุกสิขึ้นไหลไปเลย
โห
ฉันไม่ช่วยนะเธอ รอบนี้เธอลงทุนไปเท่าไหร่หรอ
ฉันสั่งไปสองร้อยชุดแกหมื่นเก้าค่าแรงสามหมื่นแกคิดดูนะหักแล้วจะได้หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
โถเอ้ยฉันน่ะสามร้อยชุดแกลองคิดสิว่าฉันจะได้เท่าไหร่
โอ้โห
โอ้ยนั่งเมาส์กันอยู่ได้
อุ้ยฉันต้องได้เยอะกว่าแก
อะไรอะไรอะไรอะ ไม่ช่วยนะ
ของมาให้ทำแล้วจ้า
เฮ้ย ของมาแล้วดีดีดีแล้วรอบนี้แกสั่งไปเท่าไหร่หรอ
มาแล้ว
ฉันเนี่ยสั่งไปสี่ร้อยชุดสามหมื่นแปด
โอ้โห
แต่ว่าเราจะได้กำไรหกหมื่น
โอ้ยหกหมื่น
โอ้โหแกงั้นแกก็ได้สองหมื่นกว่าเลยสิรอบเนี้ย
แน่นอนจ้ะคิดเงินเก่งก็แบบนี้
โอ้ ยโอ้ยเกิน
หุย คอยดูนะเดี๋ยวพอเสร็จชุดนี้นะฉันจะสั่งเป็นพันชุดเลยฉันจะรวย
แกใจเย็นๆแกโอ้ยใจเย็น
อยากรวยอ่ะทำเลยทำเลย
นี่มาช่วยกันทำก่อนเร็ว อ้าย
เรียบร้อย
เสร็จแล้ว
พรแรีบเอาของไปส่งให้เขาเลยนะ
อืม
ฉันจะได้ได้เงินไวๆ แล้วแกพวกเราจะได้ได้เงินไวๆนะแก
ได้ได้ได้ เออเออเดี๋ยวฉันทักไปหามันก่
ใช่ใช่
อุ้ยฉันคิดถึงเงินอุ้ย
อนแล้วกัน แพ็คของเสร็จ
เดี๋ยวรอบหน้าสั่งเยอะๆเลยนะ
แกรีบรีบบอกเขาเลย
เรียบร้อยแล้ว
รอบหน้าสั่งเยอะๆเลยเนาะ
อุ้ยแก แกจะได้ทำ
เยอะ
เอ้า
ศัลยกรรมแล้วนะแก อุ้ยดีใจด้วยนะแก
เออ ชอบชอบ
ทำไมบล็อกเราเฉยเลยอะ
อ้าว
หน้าเพจก็ปิด
อ้าวอุ้ยอะไรอะพรเกิดอะไรขึ้น
แก
ทำไมอะ
เขาบล็อกฉันไปเฉยเลยอะ
อ้าว
หน้าเพจก็ปิดด้วยอะ
หรือว่าหรือว่าเราโดนหลอกอะ
เดี๋ยวแกใจเย็น อุ้ยไม่หรอกมั้ง แกฉันว่าเขาต้องไม่โกงเรา แกเชื่อฉันร้อยเปอร์เซ็นต์เขาต้องไม่โกงเราแน่นอน
ใช่หรอ
ร้อยเปอร์เซ็นต์โกงแน่นอนครับ
เฮ้ย มาได้ไงคะเนี่ย
ก็ผมจะมาบอกพวกคุณนะครับว่าคุณเนี่ยถูกมิจฉาชีพหลอกอยู่
จริงเหรอคะ
จริงสิครับ คุณสังเกตดูนะครับ งานง่ายแบบนี้ค่าแรงสูงขนาดนี้ คุณคิดบ้างไหมครับ ว่าเขาเอากลับไปเนี่ยเขาจะขายได้ยังไงครับ
แ
จริงด้วยอ่ะ
และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยลองคิดดูหนังยางพวกนี้เนี่ย
ก
เขาแยกสีมาตั้งแต่โรงงานผู้ผลิตแล้ว มันไม่มาปนกันแบบนี้ให้มาเสียตังค์แยกหรอกครับ
คุณตำรวจคะแล้วเราจะรู้ได้ไงคะว่าไหนจริงอันไหนปลอมอะค่ะ
แรกๆเนี่ยเขาก็จะหลอกให้เราลงทุนจำนวนน้อยๆ และได้เงินจริง จริงไหม
เอาจริงค่ะจริง
จริงค่ะ
อ่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะโอนเงินมากขึ้นลงทุนมากขึ้น
ใช่เลย
ใช่ค่ะใช่เลย
และแล้วก็หายไปเลย
ใช่เลย
ใช่ค่ะ
ติดต่อไม่ได้ถูกไหมครับ
ถูกค่ะ
ติดต่อไม่ได้
เฟซปิด
นี่แหละฮะ
เลย
ไปแล้ว
เฮ้ยนั่นไงแกนั่นหมายความว่าฉันสูญเงินหมื่นเก้า
แก แกแล้วฉันแล้ว ฉันฉันสองหมื่นแปดเลยนะแก
แกสองหมื่นแปดแต่ว่าฉันเนี่ยสามหมื่นแปด
อุ้ยแก
อีพรอีพรโดนหนักกับเพื่อนเลย
มันเป็นคนชวนไงแกมันเป็นคน
สมน้ำหน้ามัน
อีแม่จะตายแล้ว
ชวนนะ
สมน้ำหน้ามันคุณตำรวจค่ะ
โอ้ยฉันจะบ้าตาย
คุณตำรวจต้องช่วยพวกหนูนะคะ
นะ